คำสอน หลวงพ่อเทียนจิตตสุโภ ปกติ เราคิด เราเป็นเหยื่อความคิด ถูกความคิดพาไปกับมัน ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับมัน แต่เราไม่รู้ความคิด ท่านจึงสอนว่าให้รู้ความคิด หรือให้ดูความคิด หรือให้เห็นความคิด มันจะคิดดี คิดร้าย ก็ปล่อยให้มันคิด ไม่ต้องไปเกรงที่จะห้ามคิด แต่อย่าเป็นเหยื่อ ถูกมันพาไปไหนๆ โดยไม่รู้
เมื่อกี้ที่เปิดคลิปเนาะหลวงพ่อเทียนก็ว่าให้เห็นความคิด ไม่ว่ามันจะคิดดี ไม่ว่ามันจะคิดร้าย ไม่ต้องไปทำอะไรกับมัน ไม่ต้องหงุดหงิด ไม่ต้องไปทำร้ายมัน แต่ไม่เข้าไปเป็นมัน ก็เรื่องเดียวกับที่เมื่อวานหลวงพ่อท่านเอามาพูดคือเรื่อง เรื่องอะไร เรื่องอะไร รู้เรา คือรู้ตัวเราเห็นไอ้ ไอ้บ้า เห็นไอ้บ้าที่มันพูดไม่หยุด เห็นจิตตสังขาร หลวงพ่อเทียนท่าน ท่านเรียกว่าความคิด เนาะ แต่แม่ครูเรียกว่าจิตตสังขาร คือตัวเดียวกันนั่นแหละ มันคิดในสมอง มันคิดในใจ อันเนี้ย อันเดียวกัน เห็นมันคิด ไม่ต้องไปหงุดหงิดกับมัน ไม่ต้องไปรำคาญมัน เห็นตอนแรกมันก็จะอึดอัดเนาะ มันเหมือนอึดอัดไม่อยากเห็น มันเหมือนรำคาญ ที่จะเห็นความคิดอยู่ตลอดเวลา เห็นจิตที่มันคิด เช้าตื่นมามันก็บ้าแล้วเนาะ เป็นบ้าอยู่ข้างในตั้งแต่ตื่นเช้ามาละ มันคิดไม่หยุดเลย เนี่ย ถ้าเห็นคิดแล้วไม่ติดไป ก็พ้นทุกข์ เห็นคิดแล้วไม่ติดไปก็พ้นทุกข์ แต่ถ้าเห็น ไม่เห็น แต่ถ้าไม่เห็นแล้วติดไป เนี่ยก็เป็นทุกข์ มันอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยเห็นจิตตสังขาร เห็นการทำงาน เห็นที่มันพูดอยู่ในใจ สังเกตไหม ตอนนี้มันพูดอยู่ในใจไหม จริงๆมันพูดอยู่ตลอดเวลาเลยเนาะ ถ้าใครสังเกตตั้งแต่ตื่นเช้ามาเนาะ ตื่นเช้ามามันจะพูดไม่หยุดเลย ถ้าใครไม่เห็นตัวนี้นะ ไม่เห็นมันพูดไม่หยุดนะ พ้นทุกข์ไม่ได้ เพราะมันต้องก้าวล่วงตรงนี้ไป ก้าวล่วงจิตตสังขาร หรือก้าวล่วงผู้รู้ ก้าวล่วงตัวเราผู้รู้เนี่ย ที่มันพูดมันบ่นอยู่ในทุกขณะปัจจุบัน แต่ส่วนใหญ่เรา เราสนใจผิด เราไปสนใจในสิ่งที่ถูกรู้ จริงๆมันต้องสนใจผู้รู้ที่ไปรู้ในสิ่งที่ถูกรู้และเห็นผู้รู้ที่รู้อะไรแล้วมาพูดมาพากอยู่ในใจเนี่ยแหละ เห็นว่ามันเป็นการทำงานของสังขาร และไม่ได้ทำอะไรกับมัน ก็ปล่อยให้มันสังขารไปก็เก้อก็เก้อก็เก้อ เนี่ยเส้นทางในการก้าวล่วงทุกข์มันเป็นแบบนี้ เอาอธิบายแล้วใครยังไม่เข้าใจไหม มีไหม เข้าใจหมดเนาะ ทีนี้เหลือไปเจอตัวมันเนาะ เจอไปเจอตัวมันคือเจอตัวเองนะ
อันนี้ก็เรียกว่าขยายความเสริม เพื่อให้เข้าใจอยู่แล้วเข้าใจลึกลงไปอีก แล้วเมื่อฟังแล้วเข้าใจแล้วต้องเขาเรียกว่า เห็นความคิดเป็นเห็นเองเห็นด้วยตนเองได้ โดยไม่ต้องมีคนมาชี้มาบอกแล้ว ใช่ไหมเพราะความคิดมันก็เกิดข้างในนี่แหละ ต้องเห็นให้เป็น เนาะเห็นให้เป็นคือเห็นให้ถูกตัว บางทีอ่ะเห็นผิดตัว
เห็นผิดตัวอย่างเช่นอย่างเช่นเมื่อกี้สมมติเรามองไปที่จอ นะเราก็อ่านในจอดูในจอ แล้วก็ไอตัวคิดนี่มันอยู่ในใจนุ่นนึกไหม ตาไปเห็นที่จอแต่คิดอยู่ที่ใจแต่เราเห็นแต่จอ เราไม่เห็นที่ใจ เห็นไหม เนี่ยอย่างอย่างบางทีเนี่ย นึกออกไหมจริงๆมันเป็นชีวิตประจำวันเนี่ยแม้กระทั่งหลวงพ่อแสดงธรรม ญาติโยมก็คิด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  ตาก็ดูที่หลวงพ่อแต่คิดมันอยู่ที่ใจ ไม่เห็นที่ใจเนี่ยเขาเรียกว่าเห็นผิดตัว เยอะมาก ส่วนใหญ่ก็เห็นผิดตัวทั้งนั้นแหละเนาะ มันเนาะความรู้สึกว่าเราเกิดมาเราทั้งชีวิตเราก็เห็นผิดตัวมาตลอดเห็นไปข้างหน้าแต่ความคิดมันอยู่ข้างหลังนี่ เนี่ยเนี่ยสมมติว่าเอาชัดเจนเลยเห็นที่จอ แต่ความคิดมันอยู่ข้างหลังคือมันต้นข้างหลังก็หมายถึงว่าตัวเราอะเนาะจออยู่ข้างหน้าข้างหลังก็คือเรา เห็นแต่จอเห็นแต่จอแล้วก็อ่านไอ้นั่นอะไรโอ้ย คิดเป็นบ้าไปเลยอะแต่ไม่เห็น ถ้าใครเข้าใจตรงนี้เนี่ยเรียกว่าได้ต้นทางของการปฏิบัติแล้ว เพราะเมื่อก่อนมัน มันมั่ว คือเนาะมั่วมากเลยไม่รู้ปฏิบัติแบบไหนฟังแล้วก็ไม่เข้าใจ ตอนนี้น่าจะเข้าใจชัดขึ้น ใช่ไหมเพราะมีการยกตัวอย่างมีการอะไรประกอบแล้ว พอเข้าใจชัดขึ้นสามารถที่จะนำไปปฏิบัติถ้าปฏิบัติเป็นแล้วเพียร เพียรอย่างเดียวเพียรไม่เลิกแล้วเนี่ยมันพอมันรู้ทางแล้วนี่ว่าเฮ้ยการปฏิบัติออกจากทุกข์เพื่อพ้นทุกข์ มันต้องพ้นจากความคิดต้องเห็นความคิดความคิดอยู่ตรงไหนความคิดอยู่ที่ใจ ก็ต้องรู้ที่ใจเนี่ยที่เขาบอกว่ารู้ที่ใจ อย่าไปรู้ที่อื่น เก็ตไหมอ่ะเนี่ยเสียงดังเลยนะมันชักมันเหมือนกันนะหลวงพ่อ เสียงดังบางทีมันเหมือนไม่สุภาพอะแต่รู้ไหม ยิ่งดังเท่าไหร่นั่นคือความมั่นใจในธรรม กล้าหาญ กล้าหาญยังไงรู้ไหมเพราะว่าสมมติว่าเรากำลังพูดเรื่องความคิดเนาะ ถ้าสมมติว่าพฤติกรรมของหลวงพ่อเนี่ยอย่างงู้นอย่างนี้อย่างเงี้ย ไอ้นี่มันก็คืออย่างนี้อย่างนี้ แต่ใครล่ะเป็นคนคิดอ่ะ สมมติว่าเขาคิดว่าหลวงพ่อไม่ดีอ่ะพี่นาดีๆดิไอ้คนคิดอะไรไม่ดีเอง เนี่ยเนี่ยจะชี้แบบนี้เลยเพราะนั้นความความไม่ดีทั้งหลายมันมันออกมาจากตัวเราทั้งหมดทั้งสิ้นอ่ะ แต่เราอ่ะมันเห็นผิดไปนึกว่าคนนั้นไม่ดี แต่ตัวเองอ่ะเป็นผู้ให้ค่านะ เพราะนั้นต่อไปเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าไอ้ตัวเองเนี่ย โคตรเลยไม่ต้องต่อนะว่าโคตรอะไรนะ <laughs> โคตรเลวเลย เออ
ดีน้อยมาก
เออ
พอปฏิบัติไปปฏิบัติมามันจะตกใจว่า
อืม
ทั้งชีวิต ไม่เคยรู้จักตัวเองจริงๆเพิ่งจะมารู้จักตัวเองจริงๆเมื่อเห็นตัวเองอู้มันน่าตกใจนะ เรารู้จักหน้าตาเราเป็นนิสัยแบบนี้เราเป็นคนแบบนี้เนาะเราว่าเรารู้จักตัวเองใช่ไหม แต่แปลกไหมเราอยู่กับตัวเองอะแต่เราไม่เคยรู้จักตนเอง จริงถ้าใครเห็นความคิด เห็นการทำงานของจิตตสังขารเห็นตัวเองบ่อยๆมันจะเป็นอย่างนี้จริงๆ มันจะตกใจว่าทั้งชีวิตไม่เคยรู้จักตนเองเลย พอมารู้จักตนเองโอ้โห ตนเองนี่แบบโคตรชั่วเลย <laughs> มันหาเรื่องให้คนอื่นเขาตลอดเวลานะ แล้วก็โยนความรับผิดชอบให้กับคนอื่น คนนั้นทำคนนี้ทำคนนั้นชั่วมันนะชั่วกว่าคนอื่น มันต้องเป็นแบบนี้
ดูสไลด์ต่อไป
คน ที่ไม่รู้จักจิตใจตนเองนั่นแหละ คือคนบ้า การนั่งวิปัสสนา เป็นการศึกษา ให้รู้จักจิตใจตนเอง ถ้านั่งแล้วเป็นบ้า ไม่ใช่วิปัสสนา หลวงพ่อเทียน จิตตสุโภ
เจือกมากเลยเนี่ยบ้าอยู่ทั้งวันทั้งคืนนะ ที่ที่ว่าจิตคิดอะเนาะ มันบ้ามันพูดอยู่คนเดียวพูดอยู่คนเดียว ถ้าไม่เห็นก็บ้าแน่นอน คือเข้าไปเป็นเลยแหละเป็นผู้บ้าเลยแหละบ้าบ้าวิจารณ์คนนู่นคนนี้ว่าบ้า แม้กระทั่งวิจารณ์ตัวเองก็มีทำไมกูทุกข์อย่างนี้ทำไมกูปวดอย่างนี้ทำไมกูไม่เข้าใจธรรมะเลย เมื่อไหร่กูจะถึงนิพพานบ้าหมดเลยนี่ถ้าไม่เห็นนะ แต่ถ้าเห็นมันบ้าจะพ้นจากความบ้า เพราะนั้นน่ะ ต้องเห็นความบ้ามันเกิดที่ใจใช่ไหม เห็นที่ใจแล้วก็จะพ้นบ้า โอ้ยสุดยอด เออเอาเสริมอีกนิดหนึ่งเสริมอีกนิดเอาต่อเข้าไปต่อเข้าไป
ถ้าไม่เห็นว่ามันบ้ามันพูดมันบ่นอยู่ข้างใน มันก็จะออกมาทางไหน ทางกายกับวาจาเนาะพอไม่เห็นก็เข้าไปเป็นนะออกมาก่อกรรมไหม ก่อกรรมเพิ่มกรรมไหม ทบต้นทบดอกไหม เออทบต้นทบดอกไม่ใช่ใช้หนี้กรรมนะกำลังเพิ่มกรรม วันหนึ่งมันบ้ากี่เรื่องแล้วว่า ถ้าคิดทุกเรื่องและตามมันทุกเรื่อง บ้าไหม บ้าจริงนะ มันเป็นบ้าจริง และคนส่วนใหญ่ในโลกนี้หลวงพ่อท่านพุทธทาสท่านว่าอะไร มีแต่คนบ้า ในโลกนี้มีแต่คนบ้าเคยได้ยินไหม ในโลกนี้มีแต่คนบ้าอันนั้นน่ะบ้าจริงนะเพราะมันไม่รู้จักตัวเอง แต่ถ้ามาเห็นไอ้บ้าเมื่อไหร่ มันจะไม่เป็นคนบ้าละเห็นไหมคนไม่มีแต่ไอ้บ้ามีอยู่ไหม มีอยู่ไอ้บ้าทำงานอยู่นะแต่คนบ้าไม่มีแล้วนะถ้ารู้จักไอ้บ้าจะไม่มีผู้บ้า แต่ถ้าไม่รู้จักไอ้บ้า ที่มันพูดอยู่ข้างในอ่ะ มันจะมีผู้บ้าทันทีและผู้บ้าเนี่ยจะออกไปก่อกรรมไหม ออกนั่นแหละกรรมมันเกิดขึ้นตรงนี้ที่ไม่รู้จักไอ้บ้า เห็นไหม ง่ายไหม ง่าย นั้นเห็นไอ้บ้าอย่าไปกับไอ้บ้าเห็นไอ้บ้าอย่าไปกับไอ้บ้าถ้าไปแล้วก็ให้รีบกลับ ให้รู้ว่าไปแล้วพอรู้พอรู้ว่าไปแล้วมันก็เลิกบ้ายัง เลิกบ้าแล้ว ฝึกแค่นี้วันทั้งวัน เอาแค่นี้เลย เห็นเห็นไอ้บ้าอยู่ที่ใจอ่ะนะมันพูดมันบ่นอยู่ตลอดเวลาเลย บ่นให้คนนู้นบ่นให้คนนี้บ่นให้ตัวเองบ้างอย่างที่หลวงพ่อบอก บ่นสารพัดเรื่องอ่ะปรุงแต่งสารพัดเรื่องอ่ะ แล้วก็เชื่อมันว่าไอ้บ้าเนี้ยเป็นเรา คือเป็นมันตลอดอะนะ มันพูดอะไรมาก็เชื่อมันบ่นอะไรมาก็เชื่อลองดูมันจริงๆว่า กี่ภพกี่ชาติกี่กัปกี่กัลป์ หลงตามมันไม่รู้เท่าไหร่แล้วก็เป็นบ้าเป็นบอเขาเรียกว่าอะไรไหมบ้าสังขาร เคยได้ยินคำนี้ไหม บ้าสังขารบ้าปรุงแต่ง เมื่อได้ยินได้ฟังแล้วเนี่ยหายบ้าได้ไหม เห็นหนทางหายบ้าไหมเออเห็นเนาะ เมื่อเห็นมันก็จะไม่บ้า ไม่มีผู้บ้าเนาะ
อ่าเชือกไปอีกดอกหนึ่งเดี๋ยวให้อีกดอกหนึ่ง
<laughs> ฮะ
อ่ะแป๊บหนึ่งก่อนเนาะเดี๋ยวลืมเดี๋ยวหลวงพ่อจะลืม บางทีเราฟังธรรมะเนาะฟังธรรมะมาเยอะ อะไรก็ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เรานะ แล้วก็ท่องอยู่ในใจนั่นแหละกลัวมันจะลืม ท่องท่องท่องแต่จริงอะไม่ได้เห็นหรอกเนาะไม่ได้เห็นสภาวะแต่ก็ท่องเพื่อให้จำได้ว่า เอออะไรก็ไม่ใช่เราอะไรก็เป็นอนัตตาอย่างงู้นอย่างเนี้ยไอ้นี่ก็บ้า บ้านะนั่นน่ะเพราะมันมันท่องในใจต่อให้พูดทางปากมันก็คือบ้า แต่ถ้าเห็นมันเห็นมันท่องอะนะ มันบอกไอ้นี้ก็ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนแต่เห็นมันขณะปัจจุบันเลยอย่างนี้หายบ้าทีนี้มันจะท่องก็ท่องไปเถอะแต่เห็นอยู่นี่ เห็นอยู่เห็นอยู่รู้อยู่ว่ามันท่องมันท่อง นี่แหละตรงนี้มันจะทำให้ไม่หลงเพราะบางคนน่ะที่จำไง ฟังมาเยอะฟังมาเยอะก็เรื่องท่องลูกเดียวบ้าไปแล้ว แต่ถ้ารู้ว่ามันท่องหรือมันบ้ามันพูดอันนั้นเนี่ยอย่างนี้หายบ้าเพราะว่าไอ้ที่ท่องที่พูดมันไม่ใช่เรามันไม่ใช่เราจริงๆเพราะมันเป็นแค่จิตตสังขารหรือมันเป็นความคิดประมาณอย่างเงี้ย เนี่ยนะพวกเราเวลาฟังธรรมะเยอะๆนะบางทีหลวงพ่อก็พูดเยอะเนาะอะไรก็ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนโยมบอกเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วแล้วก็ท่องอยู่นั่นแหละ บ้าแล้ว โยมแยกได้นะที่หลวงพ่อพูดแบบนี้เนาะเออบ้าบ้าแล้วคนอื่นบางที คนอื่นก็ยังเห็นด้วยนะเพราะพูดเสียงดังออกไปเนาะ คนอื่นเห็นเลยไอ้นี่มันบ้าไปแล้วเรียนกับหลวงพ่ออ๊อดมันท่องลูกเดียวบ้าไปเลยแต่ถ้าเห็นนะไม่บ้า ยืนยันเลยถ้าเห็นมันจะพ้นจากความบ้าได้แต่มันก็บ้าอยู่ดีแหละไอ้ตัวสังขารนะแต่เห็นมันจึงไม่มีผู้บ้า ดอกดอกนี้โอเคไหม เออเอาเอามีอีกดอกไหม
เสริมต่อหลวงพ่อนิดนึง ไอ้ที่เห็นมันแล้วไม่มีผู้บ้าจริงๆอ่ะมันพ้นจากโลกเลยนะ เพราะว่าถ้าไม่มีผู้บ้าก็หลุดออกจากโลกไหมพ้นจากโลกนี้ไหม พ้นถักสามสิบเอ็ดภพภูมิไหม นี่แหละคือความพ้น คือหายบ้ากับสังขารนี่แหละคือความพ้น ถ้าเราสังเกตดีจริงๆนะ ตอนเนี้ย เราก็ยังบ้าอยู่ บ้าเป็น นักปฏิบัติ แต่มาปฏิบัติจริงๆมันเห็นว่าไอ้เนี่ยมันบ้า บ้าธรรมะบ้าศึกษาบ้าเรียนรู้ แต่มันมีแต่ความจำมีแต่ความรู้เพราะมันไม่เห็นตัวเอง การปฏิบัติธรรมที่แท้จริงไม่เป็นอะไรกับอะไร ไม่เป็นนักปฏิบัติด้วย เป็นอะไรไม่ได้เลย เห็นไหมพระพุทธเจ้าบอกสัพเพธัมมาอนัตตาติธรรมทั้งหลายไม่ควรยึดมั่นถือมั่นทั้งสังขารและวิสังขาร เหมือนกัน ถ้ายึดก็เป็นไงเป็นบ้าไหม เคยเห็นคนบ้าธรรมะไหม มันพูดธรรมะตลอดทั้งวัน <laughs> นะบ้าธรรมะ บ้าปฏิบัติธรรมนะเห็นไหม มันบ้ามันไม่รู้จักตัวเองเอาตัวเองไปปฏิบัตินะบ้าไหม บ้า แล้วก็ว่าตัวเองมีศีลตัวเองมีธรรมตัวเองเป็นอย่างนั้นตัวเองเป็นอย่างนี้ตัวเองเป็นขั้นนั้นแล้วตัวเองเป็นขั้นนี้แล้วมันบ้าไหม มันบ้า มันหลงสังขาร ต้องหายบ้านะ มาคอหลวงพ่ออ๊อดต้องหายบ้านะ มีแต่ไอ้บ้าแต่ไม่มี ผู้บ้า ต้องหายบ้านะสัญญาไหม สัญญา ใครทำได้ไม่รู้แหละ
สะใจมากเลยเช้านี้
<laughs>
โอ้โห คมกิ๊บเลยฮะ ธรรมะอย่างนี้คมกิ๊บ อ่ะดูต่อ
เมื่อมีอะไรเกิดขึ้นกับกายหรือใจ ให้รู้แล้วปล่อยมันไป ไม่ต้องไปรู้ว่านั่นโลภะ นั่นโทสะ อย่างนั้นมันรู้สึกเกิดความจำเป็น กลายเป็นการจำแนกแยกแยะ ให้รู้แล้วปล่อย ดังเช่น ลมพัดมา ก็ให้รู้สึกในการสัมผัส ไม่ต้องรู้ว่าเป็นอะไร เอาแค่เพียงรู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นต่างจากปกติ แค่นั้นก็พอแล้ว หลวงพ่อเทียน จิตตสุโภ
คำพูดของหลวงพ่อเทียนประโยคนี้คือ มันไม่ต้องทำอะไรเลย เหมือนลมพัดทั้งตามตัวอย่างเนาะ ลมพัดมาโดนกาย ต้องทำอะไรไหมอ่ะ เพราะมันรู้ได้อยู่แล้วนี่ โอ้โหธรรมะเนี่ยถึงเขาบอกว่ามันของเรียบง่าย เราอ่ะมันทำให้มันยากไง คิดอ่ะมันเยอะเกิน จริงๆพอมันผัสสะใช่ไหมผัสสะนี่คือการรับรู้อย่างซื่อๆเนี่ย มันจบไปแล้ว สมมติว่าโยมเอาตีเอามือเนี่ยมาตีตีแขนตัวเองเนี่ย ไม่ต้องแยกแยะไม่ต้องอธิบายเลยอ่ะแต่มันมันรับรู้ไปแล้วแล้วก็รับรู้ถึงความหมดอ่ะความจบไปแล้วอ่ะเอาตีก็ได้เอาตีแขนคนละทีปึ๊ก ไม่ต้องอธิบายเลยอ่ะ มันโคตรเลยอ่ะ โคตรง่ายไม่ใช่โคตรยาก โคตรง่ายเลย เนี่ยผัสสะกระทบ จบทุกขณะ ถึงเราบอกว่าจบไม่จบแต่โดยสภาวะตามความเป็นจริงอ่ะ นั่นแหละอย่างนั้นแหละ อย่างนั้นเลยอย่างหูได้ยินเสียงเนี่ยอย่างนั้นเลย จมูกได้กลิ่นเนี่ยอย่างนั้นเลยลิ้นได้รสเนี่ยอย่างนั้นเลย อย่างนั้นอย่างนั้น หรือต้องแปลอีกไหมว่าอย่างนั้นคืออะไร ไม่ต้องแล้ว <laughs> หรือภาษาธรรมะเขาบอกว่าเช่นนั้นเองเนาะอ่าสมมติว่าเช่นนั้นเองอย่างเงี้ย
แค่นั้นเอง
อันนี้มันเป็นภาษาสมมติเรียกเพื่อเพื่อให้เกิดสื่อสารและให้เข้าใจอ่ะ แต่ว่าถ้าเข้าใจแล้วมันต้องพูดไหมล่ะว่ามันยังไงอะไรมันไม่ต้องเลย โอ้โหโยมเอ้ย อ๋อมีอะไรมั้งต่ออีก
พอรับรู้ความรู้สึกเนาะ มันก็จบไปในขณะนั้น แต่ยิ่งอธิบายยิ่งห่างไกล ยิ่งอธิบาย ยิ่งมีคนบ้าไหม <laughs> คนบ้าไหม ฮะ ยิ่งอธิบายยิ่งมีคนบ้าไหม เออ ต้องละเอียด ต้องยิบ ต้องยับ ต้องอย่างนั้น มันเป็นอย่างนี้ หลวงพ่อเทียนท่านว่า ไม่ใส่ชื่อ ไม่ให้ความหมายใช่ไหม ไม่ต้องไปบอกว่ามันเป็นอะไรกับอะไรใช่ไหม อ่ะ แต่ถ้าส่วนใหญ่เรารู้แล้วอ๋อมันเป็นเวทนานะมันเป็นสุขนะมันเป็นทุกข์นะ ขยายต่อไปอีกเนาะ เออขยายให้ไอ้บ้ามันตัวใหญ่ขึ้นนะเนาะ <laughs> แต่จริงๆมันจบไปยัง จบแล้ว รู้แล้วจบแล้วธรรมะจริงๆไม่มีชื่อไม่มีเสียงไม่มีเรียงไม่มีนาม แค่รับรู้นี่แหละ มันง่าย แต่ไอ้ที่อธิบายทั้งหมดคือส่วนเกิน ผู้รู้ถึงไม่พูดไง ผู้พูดถึงไม่รู้ ผู้รู้จริงๆถึงนิ่งเงียบเป็นใบ้ เพราะไม่ได้แต่รู้แต่ไอ้ที่รู้แล้วเอามาพูดนั่นน่ะรู้ไหม ไม่รู้แล้ว มันหลงแล้ว ฮะ หลงเข้าไปแล้วหลงเข้าไปเป็นผู้บ้าแล้ว หลงเข้าไปเป็นผู้อธิบายแล้ว เห็นไหมมีความหมายยัง มีค่าต่อใจยัง มีไปหมดแล้ว สังสารวัฏเกิดยังเกิดแล้ว แต่ส่วนใหญ่เราก็ทำกันอย่างนั้นนะ แม่ครูก็ทำมาก่อน <laughs> ถึงบอกว่า อะไรที่เราฟังรู้แล้วจบเนาะจบเลยจบมันไม่จบต้องจบ <laughs> แต่อย่าไปบังคับนะเอ้ยมึงต้องจบมึงต้องจบอันนั้นมันจบไหม ไม่จบ นะ จบคือจบเลย ไม่มีอธิบายต่อไม่ต่อไม่เอ๊ะไม่อะไม่อื้อไม่หือไม่อือไม่อะไรทั้งนั้นไม่อะไรกับอะไรเลย เพราะธรรมะคือไม่อะไรกับอะไรทั้งนั้น ไม่มีแม้กระทั่งคำพูดว่า ไม่ให้ค่า